อย่าตื่นตระหนกไป ฉันเอาอยู่ อยากเล่นเกมงั้นเหรอ จัดมาเลย ปล่อยให้ปุ่มเลือกเธอ ฮะ เออใช่ คิดว่าเจ๋งนะเหรอ ซอสสองเท่า สนุกสามเท่า หวังว่าจะมีเบอร์เกอร์นะ โอ้กลิ่นเหมือนมะเขือเทศเลย ซอสมะเขือเทศเหรอ เป็นเครื่องปรุงที่ฉันชอบที่สุด อืม อู้ ทั้งขวดเลยเหรอ สองคนก็เล่นเกมนี้ได้ สงครามซอส ฮะ นี่มันเลือดเหรอ เดี๋ยวนะ ยังมีเครื่องปรุงอีกอย่าง ไม่เคยปฏิเสธมายองเนสเลย ลงไปเลย โอ้ไม่ มองอะไรไม่เห็นเลยอะอะไรอะอย่าบอกนะว่าเป็นมายองเนส แต่ฉันได้ยินว่ามันดีกับผิว ฉันนั่งทับอะไรน่ะ นี่ฉันออกไข่เหรอ เฮ้ย คุณนักมายากลเพี้ยน เรียกเหรอ เข้าใจไหม โอเค รู้สึกหิวงั้นเหรอ ดีนะที่ฉันมีไข่พวกนี้มาด้วย เฮ้ย เธอบอกว่าหิวนี่นะ เอาโปรตีนไปเลย พร้อมแล้ว อาปากนะ รู้สึกแย่ๆแฮะ เหนอะหนะอ่ะ ฉันไม่ได้หมายถึงนี่สักหน่อย ชอบไหมล่ะ โอ้ไม่ วู้ฮู้ โอเค ก็สนุกดีนะ ฮะ ไม่รู้สินะ แล้วอันนี้ล่ะ ยากจัง ฉันไม่ได้มีเวลาทั้งวันนะ ต้องรอจนถึงคริสต์มาสเลยมั้งเนี่ย ฉันต้องไปกินอาหารเย็นด้วยนะ เรียบร้อย ขอบใจ ได้ ใครๆก็ชอบบะหมี่ใช่ไหม ยังอุ่นๆอยู่เลย หวังว่าเธอจะหิวนะ เพราะมีพอสำหรับยี่สิบที่เลยมั้ง อีบะหมี่เต็มไปหมดเลย มีใครเอาส้อมมาบ้างไหม แต่ฉันน่าจะใช้มือได้นะ อืม โอเค ตอนนี้ฉันพร้อมแล้ว อร่อยอยู่นะ และค่อนข้างสะดวกด้วยล่ะ นั่นใครอ่ะ มีอาหารแบ่งบ้างไหม ของโปรด รอก่อนนะ เดี๋ยวฉันแพ็คใส่กล่องให้ หวังว่าจะพอนะ ว้าว โอ้ใช่ ของดีนี่ กินแล้วนะ โอเค บางทีฉันควรเริ่มกดปุ่มพวกนี้หรือเปล่านะ แต่ปุ่มไหนดีอะเยอะเหลือเกิน เออ Happy Birthday ฟังดูดีนะเนี่ย แต่ไม่ใช่วันเกิดฉันน่ะ เอาละนะ ฮะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหรอ ลองใหม่ละกัน ไม่เข้าใจอ่ะ เพื่ออะไรเนี่ย โอ้ ลูกโป่ง น่ารักจังเลย โอ้ อะไรกันเนี่ย โอ้ ไม่ เออ ล้อกันเล่นหรือเปล่า ไม่อยากจะเชื่อเลย เออซอสช็อกโกแลต ทำไมต้องเจอแบบนี้ด้วยอะ ช็อกโกแลตเต็มไปหมดเลย เออจบแล้วใช่ไหม โอ้งั้นเหรอ เออ หยุดนะ พอได้แล้ว โอเค น่าจะหยุดแล้วละมั้ง ว้าวหยุดเลยนะ รับได้แล้ว ของขวัญเหรอ ไม่กล้าเปิดดูเลยแฮะ ฮะอะไรน่ะ เทียนเอาไว้จุดกับเค้กเหรอ หรือฉันเป็นเค้ก เซอร์ไพรส์ขอพรสิ อุ๊บเกือบลืมวิปครีมเลยนะเนี่ย เออ ฮะเธอคนนั้นคือใครกันเนี่ย ทำไมฉันต้องเจอแบบนี้ด้วย เอาล่ะถึงเวลาตัดสินใจอีกแล้ว ยังไม่ได้ลองสีเหลืองเลย มาม่าเหรอเอาจริงดิเพื่ออะไรกันเนี่ย ใครเขาจะกินมาม่าเยอะขนาดนี้กันเล่า พอได้แล้วนะฉันมีมาม่ามากพอแล้ว อืมจะทำยังไงกับพวกมันดีเนี่ย มีเพียบเลยหล่นเต็มไปหมด จืดแฮะแต่ก็ไม่แย่นะ แถมฉันยังดูแฟนซีด้วยมาม่าเต็มตัวไปหมดเลย อืมอยากรู้จังจะเกิดอะไรขึ้นนะถ้ากดมันอีกครั้ง คงไม่แย่ไปกว่านี้แล้วมั้ง เออทำไมมันสั่นแบบนี้อ่ะ ฮะเกิดอะไรขึ้น ฉันว่าฉันตัวหดละ ใช่มีมาม่าอยู่ใต้ฉันเต็มไปหมดหนุบหนับจัง นั่นไงปุ่มฉันต้องกดมันอีกครั้ง อีใครจะไปรู้ว่าเดินบนมาม่าจะขยะแขยงแบบเนี้ย ตอนนี้ฉันตัวจิ๊ดเดียวปุ่มเลยอยู่ไกลมากเดินบนมาม่านี่ก็ยากจริง โอเคเกือบถึงแล้วนั่นไงปุ่ม ฮึมฉันจะกดยังไงให้ถึงเนี่ยต้องกระโดดสินะไฮยะ
ตาฉันอีกรอบแล้วใช่ไหม ฉันเกลียดการเลือกหา โอเค ว่าไงว่าตามกัน เฮ้ย ดีใจนะที่เธอฟังคำแนะนำฉัน อันนี้ต้องสนุกแน่ๆเลย หา เดี๋ยวนะ ฟองสบู่นี่ ใครไม่ชอบฟองสบู่บ้างล่ะ อย่างกับมีปาร์ตี้ในนี้เลย เอามาอีกเรื่อยๆไบรอัน อยากรู้จังฉันจะจิ้มได้กี่ฟอง ว้าว ดูสิมีเยอะขนาดไหน อู้ yes อยากได้อีกละสิ <laughs> ตายแล้ว ว้าว สนุกจัง ฉันจิ้มมันหมดเลยหรือเปล่า ฉันว่าหมดสนุกแล้วล่ะ เสียใจด้วย ปะโท โอเค ฉันจะใช้รอบนี้ให้คุ้ม รู้แล้ว มันดีไหมอะ โอ้เย้ เดี๋ยว ฉันไม่อยากได้อันนั้น หวังว่าเธอชอบทำขนมนะ เพราะว่าเธอมีแป้งทำขนมเป็นกิโลกำลังเทลงมา รู้สึกพิลึกใช่ไหม มันก็ไม่เลวร้ายนะ เฮ้ย ปากไวไปหน่อย มันเข้าตาฉันแล้ว ฉันไม่ชอบอันนี้เลยสักนิด หิมะถล่มมันรู้สึกแบบนี้เองเหรอ ยังไม่เสร็จนะ เฮ้ย ฉันขยับตัว โดยไม่ให้แป้งหล่นไม่ได้เลย ฮัชชู